สวัสดี วันนี้ Sunny Tour พามาเที่ยว ฮ่องกง นี่แต่แนวสวยไหม นี่คือย่านเขาเรียกฝั่งฮ่องกง เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปยัง ย่านฝั่งนู้น จิมซาจุ่ย ที่เห็นอยู่ตรงนู้นก็คือ เห็นนะข้างหน้าเนี้ยที่มีหอนาฬิกา อันนั้นคือท่าเรือ ที่จะข้ามไป สะพานนี้จริงๆมันเชื่อมมาตั้งแต่ข้างใจกลางเมืองเลยอะแล้วก็เดินทะลุตึกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้เราเดินมาจากโซโหเสียดายคือไม่ได้ถ่ายมาเพราะว่า คือมีการแวะนู่นแวะนี่ก็เลยไม่อยากเสียเวลา จากตรงนี้ตรงจุดตรงนี้เนี่ยนะเราจะข้ามเรือไปในซึ่งค่าเรือเนี่ยก็จะประมาณ จำไม่ผิดประมาณ2เหรียญมั้ง2เหรียญ3เหรียญเนี่ยประมาณนี้ เพราะว่า ก็ไม่มั่นใจว่าเขาปรับราคาอะไรกันหรือเปล่า เออพูดถึง ตรงจุดนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าบนเกาะตรงเนี้ย มันจะมีสวนให้ขึ้นไปนั่งแล้วก็ถ่ายรูปได้อะไรประมาณเนี้ยก็จะเห็นวิวทางฝั่งนู้นน่ะ นะครับฝั่งเกาลูนน่ะ ค่อนข้างที่จะสวยงามอยู่เป็นแบบภาพพาโนรามาอยู่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าจะเห็นภาพที่เป็นฮ่องกงคือเราต้องข้ามไปฝั่งนู้น แล้วเราจะเห็นฝั่งฮ่องกงเนี่ยสวยงามมากซึ่งเรากำลังจะข้ามไปอันนี้เป็นท่ารถเมล์สามารถไป สายนั่งสาย5ไปยัง The Peak นะแทนที่ว่าจะขึ้น รถไฟ รถรางอะนะก็สามารถมาขึ้นรถเมล์ตรงนี้ได้ป้ายก็จะจอดตรงบริเวณถ้าจำไม่ผิดนะ จะอยู่ตรงนู้นน่ะแถวๆตรงนู้น อืม เนี่ยถ้ามาฮ่องกงเนี่ยถ้าถ่ายรูปมาก็จะติดตึกอันนี้แหละ ตึกนี้ไม่ใช่ตึกที่สูงที่สุดตึกที่สูงที่สุดของฮ่องกงอยู่ฝั่งนี้คือตึกนี้ ตึกที่สูงที่สุดณตอนนี้ เดิมทีไอ้ตึกนี้เคยเป็นตึกที่สูงที่สุด แต่ก็โดนแซงไปเรียบร้อย เรามาดูหน้านิดหนึ่ง วันนี้อากาศร้อนนิดหนึ่ง ไปเดินกันต่อ เดินกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอากาศร้อนมากโชคดีมากที่วันนี้ไม่มีฝน แต่ไม่มั่นใจว่าตอนเย็นเนี่ยจะมีฝนหรือเปล่านะ เดือนนี้เป็นเดือน สิงหาเนาะ อืม แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงกันยาเนี่ย ฝนจะตกเกือบแทบทุกวันเลยอะนะ ส่วนตุลาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องปลายฝนต้นหนาว ก็จะ ก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดู หนาวแล้วเรียก Autumn Winter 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 อ่ะ เจอแล้วท่าเรือเดี๋ยวกลับ เห็นไหมเขาก็จะเขียนว่า to ซิม ชิมซาจุ ก็งานฝีมือสำหรับพวกที่เขา handicraft เราจะข้ามไปจิมซาจุยกัน เดี๋ยวดูนะว่าค่ารถมันจะให้ค่าเรือประมาณคนเท่าไหร่ วันนี้เราซื้อบัตร ออโต้พุท เฮ้ยในนี้มี Starbucks ด้วย แต่เป็นสาขาน้อยๆ เป็นแบบ Take away 2เหรียญ7 2เหรียญ7 2.7 2.7 Adult วันนี้เป็นวัน โอ้ยวันนี้เป็นวัน เนี่ย วันนี้เป็นวันหยุดวันหยุดจะแพงหน่อย3เหรียญ ถ้าวันธรรมดา2เหรียญ70อ่ะข้ามกันไป3เหรียญ 3.7 ใช้บัตรใบนี้ ตะกี้ลืมแตะให้ดู เดี๋ยวถ้าเรือมาแล้วเนี่ยประตูตรงนี้มันก็จะเปิดแล้วคนก็ลงไป เนาะ ระหว่างนี้ก็เทควิวไปก่อน ดูวิวไปเรื่อยๆสวยไหม สวยปะ รู้สึกเรือจะมาฝั่งนี้ เรือจะมาฝั่งนี้นะ เรือเข้ามาฝั่งนี้แล้ว โอเคเดี๋ยวพอเราขึ้นเรือแล้วก็คงจะต้อง จบการรายงานแต่เพียงเท่านี้เพราะว่า อยากจะถ่ายเป็นภาพนิ่งด้วย เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นเราจะไปหาอะไรกินกันอร่อยๆโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา เออ เห็นไหมที่เนี่ยเขาก็จะมีเรือโดยสารนะข้ามฟากจากฝั่งนี้แล้วก็ไปยังเกาะมาเก๊าด้วยแต่ว่าถ้าเรือที่จะไปเนี่ยมันจะอยู่ที่ตรงสถานีรถไฟชุนวานแต่ตรงนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าเซ็นเตอร์เซ็นทรัลน่ะ เซ็นทรัล อืม เนาะ อะตอนนี้คนก็เตรียมตัวมารอกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเรือลำนี้แหละ เนี่ยลำที่เห็นเนี่ย เกาะฮ่องกงนี่เคยตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษแล้วก็ถูก มอบคืนให้กับ จีนเนี่ยนะ ในปี 1999 ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ ฮ่องกงถือว่าเป็นเขตปกครองพิเศษดังนั้นเนี่ย เขาจะดูแลแล้วก็ปกครองกันเอง ภายใต้การบริหารงานของ เทศบาลเมืองฮ่องกงนะ แต่ก็ยังถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีน ตอนนี้คนก็เริ่มมารอแล้ว คนออกแล้ว ตรงนู้นเห็นไหม เห็นคนไหมคนเริ่มมาเดินออกแล้ว เดี๋ยวพอคนออกก็เราเข้า เราเข้าแล้ว มาแล้ว จริงๆเราต้องนั่งฝั่งนี้ ฮ่องกง เราจะนั่งฝั่งนี้เนาะ คนที่มาเที่ยวฮ่องกงอะส่วนใหญ่ก็จะไม่มีอะไรมากหรอก1มาช็อปปิง2มากิน3มาไหว้พระ แค่เนี้ยเพราะว่าฮ่องกงมันแทบจะไม่มีอะไรเลยอะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ย สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นสถานที่ที่แบบว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างอะแล้วก็ ก็จะยึ ภูมิประเทศเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นภูเขาแทบจะไม่ค่อยมีที่ราบแล้วก็เป็นเกาะแก่ง อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ย คนที่มาเนี่ย ที่เนี่ยคนที่เนี่ยจะเดินเยอะมากแนะนำว่าให้ใส่รองเท้าผ้าใบมาเที่ยว แล้วก็ ส่วนเรื่องน้ำหรือ อะไรพวกเครื่องดื่มอะไรพวกเนี้ย ก็ค่อนข้างที่จะแพงนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอากระติกมาได้ก็เอามาแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า อาหารการกินเนี่ย แต่รสชาติคือก็อร่อยก็กินได้อยู่ จะมีพริกให้คนไทยด้วยนะแต่พริกเขาจะเป็นพริกผัดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยเวลากินก๋วยเตี๋ยวเขาก็จะมีพวกพริกกับน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเป็นเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยให้แต่จะไม่เยอะมากเหมือนบ้านเราเช่นมีน้ำส้มน้ำตาลน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ย เต็มที่ก็จะมีไม่กี่อย่างไว้ให้คนได้ปรุงแต่อาหารที่นี่ถูกปากคนไทยอยู่ถ้าเป็นคนที่ชอบอาหารจีน อะเรือออกแล้ว โอเค งั้นขอล่ำลาแล้วกันนะ ไปก่อนนะล่ำลาด้วยเกาะฮ่องกงภาพข้างหลังนี้ บ๊ายบาย10กว่านาทีแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป